ทริปนี้เราจะพาสเปซเดินทางไปเที่ยวสวนผึ้งเป็นครั้งแรก เพื่อภารกิจงานแต่งงานของเจมส์จิกับโฟม และบวกกับเป็นเสาร์แรกของปีด้วยนั่นก็คือวันเด็กนะคะ ดูซิว่าสเปซจะสนุกสนานกับวันเด็กของเขาและงานแต่งงานครั้งแรกของเขาได้แค่ไหนไปดูกันค่ะ ครั้งนี้สเปซมีเพื่อนต่างวัย 20 วันค่ะ น้องเทมนั่นเองนะคะ เป็นลูกของคุณเนียบกับคุณหลุยค่ะ เราจะไม่เหงา เพราะเรามีกลุ่มเด็กที่จะตะลุยไปด้วยกัน ตื่นเช้ากินข้าว นั่งเล่น ไปดูสิคะว่า2คนนี้เขามีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ ชีวิตของคนที่เป็นพ่อแม่มันก็ต้องเปลี่ยนไปอยู่แล้วแหละ แต่จะสุขแค่ไหนที่ตื่นมาแล้วเจอหน้าลูกแล้วมาเล่นกันลูกแบบนี้นี่สนุกมากกว่า เอาจริงๆนะ เห็นหน้าเขาเราก็ต้องอยากจะออกไป อยากจะแบบใช้เวลาด้วยกันป้อนข้าวให้เขาตอนเช้าหรือว่าเดินเล่นนะคะ ไปดูกันค่ะว่าสองครอบครัวเรานี้มีกิจกรรมอะไรในตอนเช้าบ้างค่ะ
เมื่อกี้เขาแบะแบะ
มันเกิดขึ้นเร็วมาก
เร็วมากนะ
ไม่กี่ก้าว พี่ตื่น
เนี่ยเดี๋ยวก็ดื้อเดี๋ยวก็ไม่หลับอีก เวลานอนของลูกตื่นเจอกันเที่ยง และเวลาตื่นของว่าที่เจ้าสาวพอดีค่ะ
9:30แล้ว
<laughs> วันนี้เป็นการเตรียมพร้อมของวันสำคัญของคุณเจมส์และคุณโฟมครับตื่นเต้นไหมวันนี้ตื่นเต้นไหมที่จะมีลูกแบบนี้อ๋อไม่ใช่แต่งก่อน
สาวมาสาวมา ยังเลยอ่ะ อ๋อ มีลูกไม่ตื่นเต้นยังไงก็ต้องมี
อ๋อ พูดไปแล้วพูดไปเรื่อย เย็นนี้นะเดี๋ยวพาไปงานแต่งนะสวยๆดูซิว่าจะสวยขนาดไหน
โอ้ยจะไปเล่นม้าหมุน
ไปไหน
วันนี้เป็นโอกาสพิเศษนะครับจะพาสเปซมางานแต่งพี่เจมส์พี่โฟมด้วยนะครับดูซิว่าชุดจะหล่อขนาดไหนวันนี้
พาสเปซมาครั้งนี้เนี่ยก็ตั้งใจจะพามาเดินเล่นแต่ว่ารองเท้าเนี่ยขับมากๆเลย พี่เทมก็เลยเอารองเท้ามาให้ลองใส่ สุดท้ายก็คือยึดเลย สรุปแล้วก็คือรองเท้าคู่นี้ใส่สบายแล้วก็ดีมากๆเลย เดี๋ยวจะปักไว้นะคะว่าเป็นยี่ห้ออะไร
โอ้ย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 
นิ่งไว้นิ่งไว้
ตอนนี้อยู่ในซีนารีแล้วกำลังจะพาลูกไปสนุกในซีนารีสวนผึ้ง ที่นี่จะมีแกะมีเป็ดมีห่าน เป็นยังไงบรรยากาศวันเด็กถามว่าสเปซรู้เรื่องไหมแม่
ไม่รู้หรอก
แต่แม่รู้เรื่องไหม
แต่เราบันทึกไว้ด้วย
ใช่ว่าวันนี้เป็นวันเด็กดีแรกของสเปซ ซีนารีเป็นแบบสวนผึ้งแบบฟาร์มนะ
ใช่ วันเด็ก
ฟาร์มสเตย์
แม่นิวก็จะพาไปสวนสัตว์ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องไปสวนสัตว์แต่พอเวลามีลูกแล้วเข้าใจเพราะว่าเหมือนแบบอยากจะให้เขาเรียนกับสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วเทมดูดิเดี๋ยวมาดูสเปซบ้างเป็นไงเทมรอดนะไม่ร้องนะร้องไห้นะ
ไปโอเคเปล่า อูดอูดอ่ะ อูดอูดอ่ะ
ให้ชนะก็
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ <laughs> ไว้นี่มันหลุดเข้าไปสงสารเขาต้องไปเก็บ
เยอะ
สเปซมันจะกวนเลยเนี่ย
เอาให้มันเลียๆ มันกินทั้งขันเลยลูก
จับมือเลย งงครับ เมส
เป็นไงครับ งง
ตอนแรกนึกว่าสเปซจะตกใจ
พ่อตกใจ
สุดท้าย กลายเป็นพ่อหมู สี่ตัวกระชากขันไปเลยพ่ออ๋อ แต่สเปซไม่ตกใจเลยเก่งมากลูกปอเปอร์ ไม่ปอเปอร์
วันนี้วันเด็กวันนี้วันเด็กเด็กอะล่าเริงต้องเด็กอะล่าเริงอะแกแกแก
นี้วันเด็กวันนี้วันเด็ก
แกแก แกแกแก
เด็กๆกันล่าเลยเด็กๆกันล่าเลยวันนี้วัน
ล่าเริง ต่อไปเป็นกิจกรรมของพ่อนะคะเดี๋ยวให้พ่อเล่น กีฬาโชว์สเปซดูซิว่าพ่อจะเล่นได้ไหม
สองสอง
พ่อจะยิงธนู
อ๋อยิงเข้าหน้าแกะตรงกลาง ได้รางวัล
ไป
มันถ้าผมอยากได้แกะให้มันเล็กกว่านี้ได้ไหมครับ
โอ้โห
<laughs> วันนี้งานวันพ่อนะคะ ต้องกั้นหายใจไหมคะ กั้นหายใจกั้นหายใจกั้นหายใจ เดี๋ยว เดี๋ยว
การเป้าเป๊ะเลยครับ
ได้แล้วว่ะโอ้โห
ไม่เคยเล่นเลยอะหลุย ลองแบบโห
โอเคมากครับสู้ๆครับสู้ๆ เดี๋ยวเราจะไปให้ย่าแกะกัน เราก็ไปซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็มาเอา หญ้า แล้วก็ ไปหาแกะกันครับ มันเป็นแกะ นะ
แน่แกะดูครับ
เว้ย หนูก็ไม่กล้าหยิบ จับมือแม่
ไว้จับไหม เห็นไหม
มันดึง
ฮู้ฮู้ฮู้ไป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 ไม่เป็นไรเห็นไหมเราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนแกะสัมผัสไหมจับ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  โอเค เป็นไงไม่เห็นไหม นิ่งเลยนะมันนิ่งเลยนะ นุ่มไหมสเปซนุ่มไหม มาดู โชว์หมาต้อนแกะ
ดูไหมลูกอ่ะ
เข้าสู่ช่วงเวลางานแต่งงานนะคะ มันรีบร้อนมากๆเลย พ่อต้องมาเป็นพิธีกรส่วนแม่ก็ต้องมาร้องเพลงให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวในงานวันนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆ จนไม่ได้พกโทรศัพท์อะไรเท่าที่ควร ฉะนั้นให้ภาพเล่าเรื่องนะคะว่ามันสวยงามแค่ไหน เจ้าสาวเจ้าบ่าวสวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆในวงการก็เยอะมากๆเลย ไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่ในบรรยากาศของงานวันเด็ก เอ้ยไม่ใช่ นี่มันงานแต่งงานของโฮมกับเจมส์นะ
ในม้าหมุนแล้วบรรยากาศเมื่อกี้น่ารักมากเลยอ่ะแล้วก็เนี่ยวิวเขาที่กำลังจะเคลื่อนตัวไปอีก5 4 3 2 1นี่เขาจัดแบบทิวเขาสวัสดีครับสวัสดีครับในน้องมีน้องดีมครับผมแล้วก็มีลมหนาวพัดผ่านชิลบรรยากาศดีมาก แล้วสเปซก็มาร่วมงานกับเขาด้วยวันนี้ยาวไปเมื่อกี้พิธีเสร็จแล้วเหลือไป dining นะครับแล้วก็ไปแบบปาร์ตี้ตอนกลางคืนท่ามกลาง
เฮ้ย
บรรยากาศสวยๆเอ้ยอะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
สเปซนั่นแม่เองลูกอย่าไปทำร้ายแม่
วันนี้ก็มีความสุขมาก ๆ เลยนะคะ พามาเที่ยวสวนผึ้งเนาะ สนุกอากาศดีค่ะ แล้วก็อยู่กับบรรยากาศที่น่ารักมาก ๆ แล้วก็อยู่กับคนน่ารักแบบนี้
ใช่แล้วสวนผึ้งน่าจะเที่ยวหนาวๆแบบนี้ได้ถึงแบบนะปลายมกรากุมภาขอให้มันยังหนาวอยู่เนาะ
ใช่
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้บรรยากาศหนาวๆมันดีมากเลยมาสวนผึ้งนะครับก็มาที่ซีนารีนะครับแล้วก็จะมีแกะแบบนี้แล้วตรงนี้เป็นแคมป์1 2 3เขาจะมีน้องหมาไล่แกะด้วยอย่างเงี้ย น้องหมาแบบน้องหมาต้อนแกะ น้องหมาต้อนแกะมาแบบโชว์ที่ตรงแคมป์1 2 3ตรงนี้ด้วยบรรยากาศดีมากแล้วก็ว่าวันนี้ก็เลยพาสเปซมาแอบหา โฟมเจไม่เห็นแบบเหม็นความรักโฟมเจมากวันนี้มีแต่คนรักเข้ามาทั้งนั้นเลยเราก็มารับหน้าที่พิธีกรดูบ้านโน้นบ้านโน้นบ้านโน้น ดูบ้านโน้น
พี่เล็กบอกหมดรอบแล้ว
นั่งไปเรื่อยๆ
อ้าว รอบละ20 แต่เหมาไป
ไม่ได้ไม่ได้
นี่แค่เริ่มต้นปีนะคะ ทริปของพวกเรายังสนุกขนาดนี้ ไหนๆก็ติดตามกันแล้วก็ฝากติดตามกันตลอดไปเลยแล้วกันนะคะสเปซกำลังจะครบ1ขวบด้วยเร็วๆนี้นะคะ มีแต่เพิ่มความสุขและความสนุกไปเรื่อยๆเลย เจอกันทริปหน้าคลิปหน้า กับ Brand New Baby ค่ะ
ยังไงนะ
มันเจียวเหรอหรืออะไร เนี่ยลุงเล็กอ่ะ
ลุงเล็ก
ลุงเล็ก
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับน้อง Space และเป๊กกับนิวด้วยนะคะ